กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 2 ของรายการคนหลังข่าวค่ะ อย่างที่เรียนให้ทราบนะคะ ในช่วงนี้จะพามาติดตามเรื่องของอาหารกับโควิด -19 โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ป่วยโรคเบาหวานค่ะจำเป็นอย่างมากเลยที่จะต้องมีการเฝ้าระวังแล้วก็ควบคุมไม่ให้ระดับน้ำตาลในเลือดเพิ่มสูงขึ้นเพราะเป็นอันตรายอย่างมากทีเดียวนะคะ ยิ่งถ้าเกิดว่าผู้ป่วยโรคเบาหวานเป็นคนในวัยทำงานที่ตอนนี้เนี่ยต้อง work from home ทำงานอยู่ที่บ้านหลายคนค่ะ ละเลยในการดูแลอาหารของตนเอง แถมยังขาดการออกกำลังกายอีกต่างหาก นอกเหนือจากนี้วันนี้เนี่ยก็มีประเด็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจนั่นก็คือเรื่องของสมุนไพรในภาวะการแพร่ระบาดของโควิด -19 ศาสตร์แพทย์แผนไทยจะมีคำแนะนำอย่างไรบ้าง ไปติดตามแต่ละประเด็นพร้อมๆกันค่ะ ในช่วงทำงานอยู่บ้านหลายคนอาจจะไม่ได้ทำกิจกรรมบางเรื่องที่เคยทำในช่วงที่ออกจากบ้านไปทำงานนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มของผู้ที่มีโรคประจำตัวอย่างเบาหวาน ซึ่งจำเป็นต้องควบคุมป้องกันภาวะน้ำตาลในเลือดสูง เวลาต้องทำงานอยู่บ้านเนี่ยบางครั้งก็อาจจะละเลยกับการควบคุมอาหาร รวมไปถึงขาดการออกกำลังกายด้วยแพทย์หญิงวรรณี นิธิยานันท์นายกสมาคมโรคเบาหวานแห่งประเทศไทย และประธานคณะกรรมการเครือข่ายคนไทยไร้พุงให้ข้อมูลมาค่ะ ว่าสำหรับโรคเบาหวานในกลุ่มของคนทำงานออฟฟิศไม่ว่าจะทำงานที่สำนักงานหรือทำงานอยู่บ้านในช่วงนี้เนี่ยจะเจอปัญหา นั่นคือการนั่งทำงานเป็นหลัก มีการเคลื่อนไหวหรือจะลุกขึ้นเดินน้อยมาก แล้วก็ขาดการออกกำลังกายด้วย จะแตกต่างจากกลุ่มคนวัยหนุ่มสาวที่ป่วยโรคเบาหวานและกำลังทำงานที่บ้าน ที่เกิดปัญหาจากการกินอาหารมากเกินไป สังเกตได้ว่าบางคนชอบวางของกินโดยเฉพาะอย่างยิ่งขนมหวานไว้ตามมุมต่างๆของบ้าน แล้วก็จะหยิบขึ้นมากินกันบ่อยครั้ง จนลืมเรื่องของการควบคุมน้ำตาลในร่างกายไปค่ะบางครั้งเวลาที่เราทำงานเสร็จคนที่ทำงานที่บ้านก็มักจะชอบเดินมานั่งที่เก้าอี้หรือโซฟาเพื่อที่จะพักจากความเหนื่อยล้า แล้วบางครั้งก็นั่งดูทีวีไปด้วย พร้อมกับการกินอาหารว่างต่างๆที่มีน้ำตาลเป็นส่วนประกอบมากกว่าปกติ ก็เลยทำให้เกิดภาวะน้ำตาลสูงที่จะส่งผลต่ออวัยวะอย่างดวงตาที่จะพร่ามัว หรือแขนขาอ่อนเพลียไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงผิวพรรณที่แห้งกร้าน ปัสสาวะบ่อย หิวบ่อย น้ำหนักลดเป็นต้น แล้วถ้าเกิดปล่อยไว้ก็อาจทำให้ยากต่อการรักษา และส่งผลเสียที่ร้ายแรงต่อสุขภาพตามมาค่ะสำหรับอาหารที่มีน้ำตาลสูงนอกจากขนมหวานต่างๆแล้ว ในอาหารกลุ่มแป้งก็ยังมีน้ำตาลสูงเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นของว่างที่มีแคลอรี่น้อย ได้แก่ผลไม้อย่างชมพู่ ฝรั่ง หรือแอปเปิลเขียว หรือใครที่ชื่นชอบการกินผักก็สามารถหั่นแครอทเป็นชิ้นๆ เพื่อรับประทานเป็นเมนูของว่างได้ค่ะ ที่สำคัญในกลุ่มผู้ป่วยเบาหวานให้หลีกเลี่ยงผลไม้ตามฤดูกาลที่หวานจัดในช่วงนี้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นลำไย มังคุด เงาะ หรือแม้แต่ผู้ที่เลี่ยงการกินแป้งเพราะกลัวน้ำตาลในเลือดสูง แต่กลับไปกินอาหารที่เป็นของทอดที่มีส่วนประกอบของน้ำมันเยอะแทน อันนี้ก็ไม่ได้เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับข้อได้เปรียบอย่างหนึ่งของผู้ที่ทำงานในสำนักงาน คือบางครั้งเนี่ยเราได้มีโอกาสเดินบ้าง เช่นเวลาลุกไปเข้าห้องน้ำหรือเดินไปรับเอกสารต่างๆ หรือไม่ก็เดินไปประชุมในห้องต่างๆ เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะแนะนำให้คนที่ทำงานอยู่ในบ้าน หันมาออกกำลังกายกันแบบง่ายๆ เช่นการนั่งเก้าอี้ทำงานและลุกขึ้นมาขยับร่างกายด้วยการยืนขึ้นแล้วหันเอี้ยวตัวไปทางซ้าย สลับกับการเอี้ยวตัวไปทางขวา เพื่อเป็นการยืดเส้นยืดสายแบบง่ายๆ หรืออาจจะใช้วิธีการลุกนั่งบนเก้าอี้ประมาณ 20 ครั้ง หรือแม้แต่ขณะที่นั่งเก้าอี้ก็ให้กางแขนทั้งสองข้างออก จากนั้นค่ะ ให้วาดแขนลงข้างลำตัว ทำทีละข้างสลับกันประมาณ 20-30 ครั้ง รวมถึงนั่งบนเก้าอี้ แล้วทำท่าชกลมสลับซ้ายขวาปิดท้ายกันที่การนั่งอยู่บนเก้าอี้ แล้วขยับเท้าทั้งสองข้างขึ้นลง พร้อมกับการสลัดข้อมือทั้งสองข้างไปมาพร้อมกันค่ะ อย่างเวลาที่เรานั่งดูทีวีอยู่ที่บ้านก็อย่านั่งเฉยๆนะคะ เขาแนะนำให้ทำกายบริหารเหล่านี้ไปด้วย เพราะถือว่าเป็นช่วงเวลาของการเผาผลาญไขมัน และน้ำตาลจากการที่เรากินอาหารเข้าไปได้ เพื่อป้องกันภาวะน้ำตาลในเลือดสูง หรือสามารถเข้าไปดูท่าออกกำลังกาย หรือกายบริหารต่างๆได้ง่ายๆที่สามารถทำเองที่บ้านได้ที่เพจ Facebook เครือข่ายคนไทยไร้พุงนั่นเองย้ำกันอีกครั้งหนึ่งเลยสำหรับคนที่มีโรคประจำตัวค่ะ ถึงแม้จะทำงานอยู่บ้าน ก็ต้องไม่ละเลยการดูแลตัวเองป้องกันอาการของโรคจะกำเริบนะคะ ในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด -19 สมุนไพรหลายชนิดทีเดียวได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะสมุนไพรกลุ่มที่ช่วยสร้างภูมิคุ้มกัน เมื่อร่างกายของเรามีภูมิคุ้มกันที่ดี เม็ดเลือดขาวก็จะลุกขึ้นมาต่อสู้กับเชื้อโรคได้เป็นอย่างดีค่ะ การเพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกายให้แข็งแรง ก็เลยจะเป็นโอกาสทำให้เรารอดพ้นจากสถานการณ์เลวร้ายเวลานี้ไปได้ ตามศาสตร์การแพทย์แผนไทย แนะนำสมุนไพรที่เหมาะจะรับประทานในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด -19 เขามีการแบ่งสมุนไพรออกเป็น 2 กลุ่มด้วยกันนะคะ ได้แก่กลุ่มที่ 1 สมุนไพรสำหรับผู้ที่ไม่ได้ติดเชื้อโควิด -19 ค่ะ จะมีฤทธิ์เสริมภูมิคุ้มกัน ต้านไวรัส ลดการอักเสบ ประกอบด้วยกระชายที่มีรสเผ็ดร้อนขม ขับลม แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ บำรุงกำลัง และช่วยเจริญอาหาร มีสรรพคุณคล้ายกันเลยกับโสม บางทีเนี่ยหมอแผนโบราณก็มักจะเรียกว่าโสมไทย นิยมกินเป็นอาหารและทำเป็นเครื่องดื่มด้วย ขิงจะมีรสชาติที่เผ็ดร้อน แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ อาหารไม่ย่อย ขับเสมหะ บรรเทาอาการไอ สำหรับการใช้ตำรับยาสมุนไพรกับผู้ป่วยโควิด -19 ควรได้รับการรักษาหรือต้องได้รับคำแนะนำโดยแพทย์แผนไทยอย่างใกล้ชิดนะคะ ไม่ควรจะซื้อยามารับประทานเองโดยเด็ดขาดค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีอาหารเครื่องดื่มสมุนไพรที่ช่วยเพิ่มภูมิต้านทานร่างกายอีกหลายชนิดสำหรับเมนูแนะนำอย่างเมี่ยงก็จะมีเมี่ยงคำ เมี่ยงปลาทู และเมี่ยงผักสด เมี่ยงปลาเผาน้ำพริกแบบไทยๆก็น่าสนใจค่ะ เช่นน้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกอ่อง น้ำพริกปลาทู น้ำพริกมะขามป้อม พร้อมกับผักเคียง ยอดมะยม ยอดสะเดามะระขี้นก ผักแพรว ขมิ้น แตงกวา พลูคาว บัวบก ผักเพกา ผักเสียงดา ฝักมะรุม ต้มไก่บ้านใส่ใบหม่อน ในขณะที่เครื่องดื่มก็แนะนำน้ำขิง น้ำกระชาย น้ำตรีผลา น้ำมะขามป้อม น้ำฝรั่ง น้ำลูกหม่อน ชาหม่อน ชาตะไคร้ ชาใบเตย ชาใบกะเพราเป็นต้นค่ะ และสิ่งที่เราย้ำเตือนกันมาอย่างต่อเนื่องว่าการใช้สมุนไพรถึงแม้จะมาจากธรรมชาติ แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีโทษ ถ้าเกิดใช้ไม่ถูกต้องก็มีผลเสียเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการตรวจสอบจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ ข้อมูลจากสื่อสังคมออนไลน์ที่เข้าถึงได้ง่ายขึ้น และมีข้อมูลหลากหลายเรื่องให้เราได้ค้นหาในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด -19 เรามักจะได้รับข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าหรือผลิตภัณฑ์สุขภาพที่เป็นตัวเสริมให้ร่างกายของเราแข็งแรง และมีภูมิคุ้มกันที่ดีเพิ่มมากขึ้น จนไม่รู้ว่าควรจะเลือกใช้ให้ถูกต้องได้อย่างไรนะคะเภสัชกรหญิงอรัญญาเทพพิทักษ์ผู้อำนวยการศูนย์จัดการเรื่องร้องเรียนและปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สุขภาพสำนักงานอาหารและยาก็มีคำแนะนำให้เรารู้เท่าทันโฆษณาอาหารยาช่วงโควิด -19 ค่ะวันหนึ่งต้องดูว่าผลิตภัณฑ์ได้รับอนุญาตเป็นอะไรถ้าเกิดได้รับอนุญาตเป็นอาหารหรือเครื่องสำอางจะไม่มีสรรพคุณในการรักษาโรค 2. ไม่กดไลค์กดแชร์ไม่กดติดตามและช่วยกันกดรายงานปิดสุดท้ายแล้วระบบ AI ของแพลตฟอร์มจะเรียนรู้ค่ะว่าโฆษณาเหล่านี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรไปปรากฏและจะเกิดการบล็อกได้ต้องใช้พลังของภาคประชาชนถึงจะสามารถช่วยกันได้ 3. ช่วยกันเผยแพร่และส่งต่อชุดความรู้การสื่อสารเตือนภัยข่าวปลอมผลิตภัณฑ์หลอกลวงให้กระจายถึงประชาชนในวงกว้าง 4. ถ้าเกิดพบการโฆษณาดังกล่าวสามารถแจ้งทางสายด่วนผู้บริโภค 1556 ได้ทันทีค่ะ
จริงๆ แล้วประเทศไทยมีสมุนไพรพื้นบ้านที่สามารถทานแล้วต้านโควิด -19 ได้เยอะเลย เพราะฉะนั้นซื้อติดบ้านและนำมารับประทานนะคะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ